ดีดกีตาร์แมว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 เท่มากเลยครับ สวัสดีครับพบกับช่อง ที ที Family อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าพอเสร็จสิ้นกิจกรรมอีเวนต์ Pokemon Go Fest นะครับ เราจะได้ อะไรนะครับ ก็คือกิจกรรมที่ทำเสร็จไปแล้วก็คือโปเกมอน แห่งเสียงดนตรี นะครับ ก็ อันดับแรกเลยที่จะได้ มาก็คือ เมโลเอตตานะครับ ก็คือโปเกมอนตัวนี้ นี่ มันจะเขียนเลยว่าโปเกมอน นะครับ อันนี้พี่พิมพ์ไปเนาะว่าให้แท็กเอาไว้เป็น Pokemon Go Fest นะครับ ก็เป็นน้อง ผู้หญิงน่ารัก นะครับ นี่ ก็ทำอีเวนต์ครบนะครับ ก็จะได้ตัวนี้มา เนาะ ทีนี้ กับสิ่งที่เราจะได้มาอีกอย่างหนึ่งก็คือให้เราไปที่ตัวเรานะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ ให้เราไปที่ฉันนะครับ นี่ไปที่สไตล์ การโพสท่านะครับ มันจะมีการโพสท่าที่เราได้มา นี่ นะครับ จากกิจกรรมที่เราทำนะครับ ไม่แน่ใจว่าเราเลือก Rock Pose กับที่เป็น ตัวที่เป็นอีกตัวอีก ช้อยหนึ่งนะครับ มันจะเป็น ท่านี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าในที่ในเกมพี่เลือกเป็นตัวปิกาจูที่เป็นร็อก นะครับ อ่ามันก็ได้ท่านี้มา โอเค อันนี้อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองที่เราได้มาก็คือเสื้อนะครับ เมโลเอตานะครับ อ่า นี่ เท่มาก นี่ เสื้อก็สวยนะครับ นี่โพสท่าครับ เท่มาก อ่าเดี๋ยวเอาหมวกออกก่อนนะครับ ไม่ใส่หมวก อ่าโอเค เจอแล้วครับ โอเค ก็จะได้ท่านี้ เนาะ ก็ เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ อ่ะโพสท่าเฉยๆครับโพสท่าธรรมดา อ่าโอเค อันนี้คือ ท่าทั่วไปนะครับ นี่ ท่าปกติ ก็ให้เสื้อมาก็ น่ารักดีนะครับ นี่ ทีนี้เรามาดูท่าที่เราได้มา จาก ที่เราผ่านอีเวนต์นะครับ นี่ก็จะได้ท่านี้ ดีดกีตาร์แมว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 เท่มากเลยครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ในช่องของ ที ที Family นะครับ ในช่วง Pokemon Go โอเคครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ